เราไม่ใช่ร้านอาหารคลีนแน่นอน เราเป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารจานเดียวที่คิดมาด้วยโภชนาการที่ครบห้าหมู่ เราเรียนมาตั้งแต่เด็กว่าทานอาหารครบห้าหมู่ ทุกวันนี้สี่สิบแล้วยังทำไม่ได้เลย โปรตีนหนึ่งส่วน ข้าวหนึ่งส่วน ผักสองส่วนในหนึ่งจาน นั่นคือหนึ่งนิยามของ Balance Diet อีกนิยามของ Balance Diet คือถ้าวันนี้ฉันกิน carb เยอะละ พรุ่งนี้ฉันจะลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตน้อยลง ฉันจะกินโปรตีนมากขึ้น ก็คือ balance ไปชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่วันนี้ไง สร้างสมดุลในการกิน เอาตามที่ร่างกายเราต้องการ
อืม อืมกรอบมากเลยอะอร่อย ไม่ล้อเล่น อร่อยจริง สวัสดีชาว Sauce เรื่องราวกินได้ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ community แห่งใหม่กลางสามย่านนะครับ มีชื่อว่า Slowcombo ครับ ซึ่งร้านใน community แห่งนี้นะครับ ทุกร้านจะเป็นร้านที่ค่อนข้างแคร์เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย หรือว่าการดำเนินชีวิตยังไงให้มี balance ครับ ซึ่งวันนี้พลาดไม่ได้เลยครับ ร้านที่เราจะไปลองกันเป็นร้านที่คำนึงถึงเรื่อง Balance Diet ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า Balance Diet คืออะไร ไปครับ ถึงหน้าร้านนะครับ ร้านที่เรามาวันนี้มีชื่อว่าครัวแม่คำนวณนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ปารณีพ่วงเงินค่ะ เป็นเจ้าของร้านครัวแม่คำนวณค่ะ ก่อนหน้านี้และตอนนี้ก็ยังทำอยู่ก็เป็น Marketing Strategy ค่ะ มีบริษัทเอเจนซี่ของตัวเอง ทำ Media Planning แล้วก็ Planning การตลาดให้แบรนด์ต่างๆค่ะ หันมาทำแม่คำนวณมันมันก็เริ่มจากปัญหาของตัวเองแหละ คือเมื่อเราอายุมากขึ้น คนรอบข้างเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีแต่ทำไมมันมีแต่เรื่องของอาหารวะ คือคนรอบข้างเราอย่างพ่อเนี่ย คุณพ่อเป็นเบาหวาน แล้วคุณพ่อก็ตอนหลังมา มีร้านอาหารจีนมาเปิดข้างบ้าน พ่อกินแชมเปญวันละขวดกับหม่าล่าทุกวัน สโตรกแดกเลย สามสิบ วันเท่านั้นเห็นผลเลยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเออแม่งจริงว่ะแม่งเร็วมากพ่อพ่อเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่อาหารเนี่ยมันเกินกว่าที่ร่างกายมันรับได้ไง หมอก็บอกต้องควบคุมอาหารนะ ควบคุมอันนี้ พ่อเป็นสโตรกห้ามกินอันนี้ อันนี้เขาเขาก็มาสอนคนที่บ้านว่าเขาจะทานถั่วได้ในแค่ ยี่สิบ กรัมต่อวันนะ เขาจะทานข้าวได้แค่นี้ ระบบที่บ้านเลยเป็นระบบชั่งตวงวัด เมื่อก่อนไม่เข้าใจนะ you are what you eat อะแต่พอแบบอายุเริ่มมากขึ้นแล้วแบบเห็นต่างๆอะเรารู้สึกเออมันก็จริงอะอาหารเป็นแบบมันมีความสัมพันธ์กับร่างกายโดยตรง อารมณ์ด้วยนะ ง่ายๆ หิวอารมณ์เสียปะอาหารนะมีผลกับอารมณ์ กินอาจจะกินอิ่มไป ก็มีผลกับอารมณ์ กินไม่พอก็มีผลต่ออารมณ์ แม้จะทั้งออกกำลังกายยังไง ทานอาหารไม่ดีก็เห็นผลช้าอ่ะบอกให้ว่าพูดว่าเห็นผลช้าถึงไม่เห็นผลดีกว่า แต่โชคดีว่าที่บ้านอ่ะแม่ครัวค่อนข้างจะแบบ strict กับเรื่องนั้นส่งไปเรียนโภชนาการสองอาทิตย์กับหมอที่โรงพยาบาล ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่มีเวลาเหมือนเราไง ก็เลยคิดว่าจริงๆก็เนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้นของครัวแม่คำนวณ
พี่ตาครับวันนี้เรามีเมนูอะไรที่เราจะทำบ้างครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเมนูข้าวผัดไทยกุ้ง แล้วก็นี่จะเป็นเมนูข้าวหมู ยู เอฟ โอ
โอ้ยข้าวหมู ยู เอฟ โอ คืออะไรอ่ะ
ใช่มันจะเป็นข้าวค่ะ แล้วก็หมูย่าง
อืมครับ
ทานกับไข่ออนเซน แต่ว่าเราใช้น้ำดองเหมือนกับไข่ดองอะ
อ่าโอเคเข้าใจ
แต่ว่ามาราดแทนแทนที่จะเป็นการดองไข่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เมนูสุดท้ายนี่คือเมนูติดบ้านข้าวหมูคั่วกระเทียมพริกไทย
โอ้ห้าเมนู
และนี่เป็นเมนูแบบดีต่อใจค่ะ วันนี้เราจะเริ่มทำเมนูทั้งหมดสี่เมนูอย่างที่บอกไป
ก่อนจะทำอาหารเราจะแยกเป็นถ้วยป่ะฮะในแบบแต่ละเครื่องปรุงเลย
ใช่เราตวงไว้หมดแล้วค่ะ อย่างอันนี้เราก็ตวงไว้แล้วว่าเราใช้ได้ที่ปริมาณเท่าไหร่
นี่คือซีอิ๊วดำ
น่าจะ นี่คือซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้คือซอสปรุงรส อันนี้ไข่ อันนี้คือพี่สองเราคือเราไม่ใช้น้ำตาลทราย เราใช้น้ำตาลหล่อของกล้วย นี่คือน้ำตาลหล่อของกล้วย
นี่อ๋อ
ใช่ ซึ่งหล่อของกล้วยคือศูนย์แคลอรี่นะ
น้ำทำไมน้ำตาลจากหล่อฮังก๊วยคือศูนย์แคลอรี่อะถ้าเกิดมันมีความหวานอยู่แล้วอะ
เพราะ คือหล่อของกล้วยเป็นผลไม้ที่มันมีความหวาน มันเป็นความหวานจากเปลือกของเขาอะค่ะ ดังนั้นแคลอรี่มันเท่ากับศูนย์
อืม มันไม่เหมือนกับน้ำตาลปกติทั่วไปที่แบบเรากินกันในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือน้ำตาลทรายขาวอะค่ะ หรือน้ำตาลในของหวานที่เราใช้อะส่วนใหญ่แล้วอะมันจะมีค่า จี ไอ สูง คือดัชนีน้ำตาลสูง
อืม
คือพอเราทานเข้าไปเนี่ยอินซูลินมันจะออกมา พออินซูลินมันออกมาสูงเนี่ย มันก็ไม่ไปเผาผลาญไขมันไง
มันก็จะเก็บสะสมไว้ข้างใน
ใช่ มันก็จะเก็บสะสม อย่างคนที่จะเห็นว่ามีพุงล่าง หรือแบบเหมือนออกกำลังกายแล้วไม่เห็นเพราะว่าน้ำตาลอาจจะทานน้ำตาลเยอะเกินไปสำหรับพี่อาหารคลีนมันไม่ได้ว่าต้องทำให้เราผอมนะ คือถ้าพูดถึงอ้วนผอมมันต้องพูดถึงแคลอรี่ แต่พี่ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเรานับแคลอรี่ให้เพื่อเป็น index ชี้วัดสำหรับคนที่ลดน้ำหนัก แต่จริงๆไม่ต้องสนใจแคลอรี่เลยก็ได้ คนทานอะโวคาโดอ่ะเขาคิดว่าสุขภาพดี good fat แต่อะโวคาโดหนึ่งลูกอ่ะเท่ากับน้องกินไก่ย่างชิ้นครึ่งก็ได้กินไก่ย่างดีกว่าไหมอ่ะจริงๆมันไม่ใช่ทางออกนะครัวแม่คำนวณพี่คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่า คนที่มาเริ่มมาแม่ครัวแม่คำนวณจะเริ่มสังเกตได้ว่าข้าวควรจะทานปริมาณขนาดนี้โอเคละเนื้อสัตว์ควรจะมีปริมาณขนาดนี้ คือจานที่เราเลือกมาทุกทุกเมนูจานไซส์เดียว คนเราทานอะไรก็ได้ในปริมาณที่เหมาะสมในหนึ่งจานอะเรา based on calorie ของคนทำงานที่ต้องทำสามมื้ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าจะเป็นทางออก
อันนี้คือเครื่องชั่งประจำร้านมา
ใช่ค่ะ เครื่องชั่งแล้วเราก็จะเอาถ้วยวางก่อน ตั้งให้มันเป็นศูนย์ อย่างเช่น อันนี้เราตวงว่าต้องการน่าประมาณเจ็ดกรัมค่ะ เราใช้เจ็ดกรัม
อ๋อเจ็ดกรัม
เพื่อเราไม่ให้แคลอรี่เกิน อ่ะเจ็ดเนี่ยค่ะ เส้นเนี่ยเราจะใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม เนี่ยค่ะ ก็จะมาร้อยอยู่ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบเจ็ดกรัม
ใช่ ในหนึ่งจานเราคำนวณมาละ เราจะชั่งเต็มไปเลย อย่างข้าวเราก็จะเป็นแพ็ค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 ไว้เลย คือเรานับแคลอรี่อะแคลอรี่ตัวแปรสูงมาก ดังนั้นนะเราก็พยายามแพ็คทุกอย่าง อย่างเส้นเราก็จะแพ็คไว้แล้วว่าประมาณเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ไข่ก็เหมือนกัน ฟองเล็กฟองใหญ่ เราก็จะใช้เบอร์เดียว ฟองเดียวตลอด เราพูดไม่ได้ว่ามันจะไม่เปลี่ยนเลยนะ แต่เราก็จะพูดว่ามันบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็จะคิดว่ามันจะอยู่ประมาณบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ได้
แล้วถ้าเกิดรวมแต่ละเมนูเนี่ยมีทั้งหมดประมาณกี่แคลครับ
ถ้าทั้งหมดเลยนะคะ มันน่าจะสี่เมนูมันจะมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
แค่ จริงๆอันนี้ก็ดูเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่
พันแต่ว่าแค่พันสองร้อยแคลเอง
ใช่ ถูก
เพราะว่ามันไม่มีตัวแปรแบบ ตัวที่แคลอรี่เยอะอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ อย่างเช่นน้ำตาลเราก็เป็นศูนย์แคลไปละ เราก็จะไม่มีเพิ่มมา น้ำมันเราใช้แค่หนึ่งช้อนชา แต่ถ้าเกิดเป็นร้านตามสั่งทั่วไปกะเพราเขาก็โซกใส่ใช่
กระบวยใส่
ใช่ จริงๆอะตอนแรกเลยเราเปิดมาด้วยเมนูข้าวแกงทั้งหมด ข้าวแกงเลย ข้าวแกงเหมือนร้านข้าวแกงเลย แกงเขียวหวานเอยอะไรเอย แต่เป็นสูตรที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยอะไรเงี้ย แต่ข้าวแกงเนี่ย waste เยอะมากๆ เพราะเราคำนวณลูกค้าไม่ได้ คือเราจะมีอาหารเหลือเยอะมาก แล้วรู้สึกว่าแบบจุดขายมันไม่ชัดเจน แล้วมันไม่สามารถจะ offer ความเป็นอาหารห้าหมู่ได้ เพราะถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาสั่งไก่ไข่พะโล้กับแกงเขียวหวานเนี่ย แปลว่าเขาต้องได้ทานผักไม่ครบแน่นอน คือมันไม่ เราไม่สามารถจะวางผักไว้ตรงไหนได้ เราคิดว่าจริงๆก็เลยเปลี่ยนจากร้านข้าวแกงอะมาเป็นร้านอาหารจานเดียว ซึ่งเราก็จัดเหมือนกับที่เราทานเลย มีโปรตีนที่เพียงพอ คาร์โบไฮเดรตที่เพียงพอ ไฟเบอร์ที่เพียงพอค่ะเมนูแรกคือข้าวหมูคั่วกระเทียม น้ำมันปกติอ่ะ อันนี้คือหนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหม แต่เราจะใช้ประมาณแค่เนี้ยครึ่งช้อน
อันนี้คือน้ำมันอะไรบ้างนะครับ
น้ำมันรำข้าวค่ะ อันนี้เป็นน้ำยำ น้ำยำที่เราทำเอง โดยที่ไม่ใส่น้ำตาล จะเป็นแค่น้ำปลากับน้ำมะนาวอะค่ะ อะไรที่เป็นแบบเบสอะเราจะพยายามไม่ใส่น้ำตาลไปก่อน
ครับ
เพราะตั้งแต่เปิดมาเนี่ย เราไม่มีพวงให้หน้าร้านนะ ไม่มีเครื่องปรุงอะเราไม่มีน้ำตาล ไม่มีอะไรให้อะคนก็ไม่ถามนะ
ไม่เพราะว่าเหมือนเหมือนคนที่มาร้านพี่ตาก็คือต้องเป็นคนที่รู้อยู่แล้วไหมว่าเราสามารถมากินร้านนี้แบบเต็มที่ได้
คนก็ไม่ถามหานะ ใช่ แต่ก็อีกในหนึ่งก็คือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ารสชาติอาหารอะถ้ามันโอเคแล้วอะก็ไม่ต้องเติมก็ได้ใช่ใช่แล้วก็บางคนที่ไม่ทราบว่าร้านเราอะเป็นอาหารที่แบบ
ก็ไม่จำเป็น เป็นอาหารอืมครับ
คุมปรุงอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีขอน้ำพริกน้ำปลาบ้าง แต่ก็ไม่บ่อยนะ เออเราก็คิดว่าเออจริงๆก็อยู่กันได้นี่ไม่ปรุงรส เราไม่ใช่ร้านอาหารคลีนแน่นอน น้ำปลาเราใช้น้ำปลาปกติ เราใช้น้ำมันรำข้าวไม่ได้ใช้น้ำมันมะกอก แล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะบอกว่าเราเป็นร้านอาหารตามสั่งเนี่ยแหละ ร้านอาหารจานเดียวที่คิดมาด้วยโภชนาการที่ครบห้าหมู่ มันเป็น standard ของชีวิตอะเราเรียนมาตั้งแต่เด็กว่าทานอาหารครบห้าหมู่ ทุกวันนี้สี่สิบแล้วยังทำไม่ได้เลย เริ่มเลยค่ะ
อันนี้พี่อะไรครับเนี่ย
พี่ปุ้ยค่ะ
พี่ปุ้ยเป็นมือผัดที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ พี่ปุ้ยเนี่ยเป็นคนแรกๆที่ไปเรียนกับนักโภชนาการเกี่ยวกับการชั่งตวงวัด
โอ้
ใช่
ข้าวที่นี่คือใช้ข้าวข้าวกล้องแดงหมดเลยฮะ
มันจะเป็นข้าวหอมมะลิค่ะ ผสมกับข้าวกล้อง
อืมก็เป็นแบบสัดส่วน
เป็น ใช่ สัดส่วน แปดสิบยี่สิบ ข้าวหอมมะลิ แปดสิบ ข้าวกล้อง ยี่สิบ
ทำไมต้องต้องผสมอะครับ
คือจริงๆข้าวกล้องเนี่ยกับข้าวหอมมะลิเนี่ยแคลอรี่ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ประโยชน์ของข้าวกล้องคือช่วยในเรื่องไฟเบอร์การขับถ่าย
อืม ครับ
แต่ข้าวของเราจะแช่เย็นไว้หมดเลยนะ เพราะเราใช้น้ำมันน้อย ดังนั้นถ้าเราใช้ข้าวที่ไม่แช่ไม่แช่แข็งอะไม่แช่เย็นอะ
ข้าวที่ มันจะเปียก
ใช่
เหมือนที่เขาบอกกันว่าเวลาจะผัดข้าวให้อร่อยเนี่ยต้องเป็นข้าวที่แช่เย็นไว้
ใช่แล้วถูกต้อง
จะเป็นข้าวหุงสุกใหม่ไม่ได้
ใช่ เห็นไหมว่าเนี่ยขนาดไม่ใส่น้ำมันอะมันก็มันก็ไม่ติดกระทะอยู่แล้วนะ เพราะมันก็มีน้ำมันของหมูออกมา
อืม
จริงๆแล้วว่าเราชั่งตวงไว้หมดเลยนะ แล้วแม้กระทั่งน้ำที่ตักอะค่ะ เราก็เราก็ใช้ที่มันชั่งอยู่แล้ว คือหมายความว่าหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็ใช้ช้อนที่แบบนี้ เราก็จะรู้ว่าครึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยประมาณไหน ครึ่งช้อนชาประมาณไหนอะไรเงี้ย เราใช้ที่อะไรที่มันมีอยู่แล้ว อันนี้ยังไม่ใส่น้ำมันเลยนะ เห็นปะมันก็ไม่ติดกระทะอยู่แล้วโปรตีนหนึ่งส่วน ข้าวหนึ่งส่วน ผักสองส่วนในหนึ่งจานนะ นั่นคือหนึ่งนิยามของ Balance Diet อีกนิยามของ Balance Diet คือถ้าวันนี้ฉันกิน carb เยอะละ พรุ่งนี้ฉันจะลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตน้อยลง ฉันจะกินโปรตีนมากขึ้น ก็คือ balance ไปชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่วันนี้ไง ถ้านับไปมันมีหนึ่งสัปดาห์ มันมีหนึ่งเดือน ก็ถ้าเกิด balance ทั้งเดือนออกมาแล้ว เฮ้ย จริงๆ performance ไม่แย่นะ แต่ถ้าเกิดไปว่าวันนี้ฉันแย่จดจ้องแค่ว่าวันนี้แย่อย่างเงี้ยมันก็จะแย่ ดังนั้นก็ balance เอา สร้างสมดุลในการกิน สมดุลที่ว่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เอาตามที่ร่างกายเราต้องการ เนี้ยเป็นเมนูข้าวผัดไทยกุ้ง แทนที่เราจะเอากุ้งอ่ะไปผัดกับน้ำมันอ่ะ เราเอากุ้งต้ม
เป็นข้าวเหรอฮะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะตัวที่ทำให้ผัดไทยอ่ะแคลอรี่มันสูงอ่ะมันคือตัวเส้นที่ต้องใช้น้ำมันในการผัดเยอะมาก
ทำไมถึงต้องใช้น้ำมันเยอะฮะ
พอเส้นจันทร์มันเหนียวติดกัน ถ้าเราไม่ผัดไม่ใช้น้ำมันเยอะอ่ะมันก็จะไม่กระจายใช่ใช่มันก็เลยต้องใช้น้ำมันเยอะ
มันจะมันจะติดกันใช่ไหมครับ
เราก็เลยเปลี่ยนจากเส้นจันทร์มาเป็นข้าว แล้วกุ้งเนี่ยแทนที่เราต้องใช้กุ้งไปผัดก่อน เราใช้กุ้งต้มแล้วมาคลุกในซอส
ตัวซอส
ใช่ ซอสที่เราทำแล้วค่ะ ซอสอันนี้จะมีน้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลหล่อหางกล้วย แล้วก็หอมแดง
อืม
ที่ผัดรวมกันค่ะ แล้วก็มาคลุกทิ้งไว้ให้ซอสเข้าเนื้อ นี่ก็จะใช้แค่เนี่ยน้ำมันแค่เนี้ย ผัด จริงๆแล้วความยากของครัวแม่คำนวณคือการ prep ของนะ อย่างเช่นว่าต้อง prep ข้าวเข้าตู้เย็นไว้ ต้อง prep ข้าวชั่งจำนวนเท่านั้นไว้เท่านี้ไว้อย่างเงี้ย มันอยู่ที่การ prep ของค่ะ
อื ม
เราจะเอากุ้งพัก เอาซอสที่เหลือจากที่เราคลุกกุ้งไว้อะมาผัด
อืม
กุ้งอะเราก็ต้องคัดไซส์ที่แบบเหมือน
ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะโปรตีนไง เราต้องการให้หนึ่งจานอะมีโปรตีนอย่างน้อยอะ ถ้าตาม macro อะค่ะ ก็ประมาณ ยี่สิบ กรัม macro ถ้า ยี่สิบ กรัม macro อะต้องกินเนื้อสัตว์ให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยกรัมดิบ
อืม
มันก็จะตกมาประมาณ ยี่สิบ กรัม macro อย่างเงี้ย คือคนไทยเนี่ยทานโปรตีนน้อยเกินไป โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าไปอาหารตามสั่งอะเวลาเราสั่งเราจะได้ข้าวเยอะมาก แต่กลับน้อยมาก โปรตีนเราไม่พอ
ใช่ใช่ใช่เพราะอะไรเหมือนว่าโปรตีนเป็นสิ่งของที่แบบมีราคาป่ะฮะ
ถูกค่ะ ราคามันสูงไง เนื้อสัตว์ราคาก็สูง
อย่างเนี้ยโปรตีนสักประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
พี่ว่ามองด้วยตานะ กุ้งเนี่ยน่าจะมาโปรตีนมัน สิบเจ็ด กรัม
สิบเจ็ดกรัม
แต่เดี๋ยวเมนูนี้มีไข่ด้วย
มี ไข่อยู่ที่ประมาณสิบหกเจ็ดอืมแล้วแต่ไซส์ฮะ
หกถึงสิบ อ่ะแล้วแต่ไซส์อะไรเงี้ย มันก็จะโอเคไง
ก็ประมาณนี้ก็ประมาณอ่ะตีไปคร่าวๆโปรตีนประมาณสักสามสิบ
อ่ะ ประมาณอย่างนั้นใช่
สามสิบกรัมก็ ก็ยังถือว่าร่างกายก็ยังไม่พอไม่พอสำหรับร่างกาย
ถ้าเราทานสามมื้อนะ คนทั่วไปอะค่ะ ต้องการโปรตีนหนึ่งเท่าของน้ำหนักตัว อ่ะ สมมติพี่ ห้าสิบ กิโลพี่ต้องการห้าสิบ
ก็ต้องร้อย
กรัม ห้าสิบ กรัมแมคโครนะนับแมคโคร
อ๋อ ครับ
ซึ่งอันเนี้ย ถ้าตีไปเลยยี่สิบห้าเนี่ย แปลว่าครึ่งหนึ่งของโปรตีนที่พี่ต้องการต่อวันละ
อืม
ถ้าพี่ทานอีกจานนึง ทานโปรตีนอีก ยี่สิบห้า กรัม แปลว่าวันเนี้ยโปรตีนพี่พอละ
อันนี้ของของผู้หญิง
ของผู้หญิงใช่
ของผู้ชายก็จะเพิ่มเข้าไปอีก
ต้องเยอะกว่า ใช่
ผู้ชายที่ออกกำลังกายคือสองเท่าของน้ำหนักตัว
ใช่ ถูกต้อง
อย่างผมเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมต้องการโปรตีนตีไปคร่าวๆเลยเกือบร้อยห้าสิบกรัมแล้วคือร้อยห้าสิบกรัมเนี่ย โปรตีนล้วนนะไม่ใช่ หัก carb ออกไปนะแล้วมันก็คือแบบยิ่งโปรตีนแค่นี้แคลอรี่มันก็ยิ่งเยอะแล้ว มันก็จะแบบยากขึ้นมาอีก
ถึงบอกไงยาก มันต้องคำนวณเลขอะ มันต้องคำนวณในหัว แล้วเวลาทานแล้วมันเครียดอะ
ใช่ฮะ
เนาะ มันเครียดว่าแบบถึงไหมว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นมาที่แม่คำนวณดีกว่า
ใช่ค่ะ มาเถอะค่ะ เปิดมาแล้วก็มากันเถอะค่ะ อันนี้เราทำไข่ค่ะ เราจะทำคล้ายๆแบบเหมือนผัดไทยห่อไข่อะ แต่เป็นข้าวห่อผัดไทยกุ้ง แล้วเราเอากุ้งลงไปใส่ แล้วซอสลง
ว้าว
ลูกค้าเราบอกได้เลยว่าเรา target ลูกค้าที่เป็นออฟฟิศพนักงานทั่วไปที่เขาต้องตื่นเช้าแล้วไม่มีเวลาเตรียมข้าวกล่อง สามารถเลือกทานได้ จริงๆ อยากให้คนทานอาหารที่ครบห้าหมู่ นั่นคือสิ่งแรกเลย สอง อยากให้คนทานอาหารโดยไม่ต้องตะขิดตะขวงใจว่านี่คืออาหารสุขภาพ คนจะมีความคิดกับอาหารสุขภาพว่ามันต้องจืด มันต้องเป็นสลัด มันต้องแพง ใช่ แต่ของเราอ่ะเราพยายามใกล้เคียงกับชีวิตประจำวันของทุกคนให้มากที่สุด
ตอนนี้นะครับบนโต๊ะเรามีอยู่ทั้งหมด ห้า เมนู
ใช่แล้ว
มีอะไรบ้างครับผมขอทวนอีกที
นี่เป็นเมนูเนื้อเมนูเดียวที่เรามีค่ะ ข้าวคั่วเนื้อผัดยี่หร่า
อืมครับ
นี่เป็นเมนูใหม่ของเราเลยล่าสุด ข้าวหมู ยู เอฟ โอ
ทำไมเป็น ยู เอฟ โอ
เพราะมันมีรูเดี๋ยวน้องกัปตันน้องทานเราจะวางไข่ไว้ตรงกลาง
โอเค
แล้วก็
คือเราเจาะรูให้วางไข่ได้โอเคครับ
ใช่แล้วถูกต้องเป็นกิมมิคของมัน แล้วก็ข้าวผัดผัดไทยกุ้ง อันนี้เป็นข้าวหมูกระเทียม ข้าวผัดหมูกระเทียมใช่ค่ะ
อืมข้าวผัดหมูกระเทียม
แล้วนั่นก็กุ้ยช่ายอาจุ่มมา
กุ้ยช่ายผสมมามาเริ่มจากกุ้ยช่ายเลย
กุ้ยช่ายเลย
เพราะว่าเดี๋ยวทิ้งไว้มันจะไม่กรอบ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
ไข่บวกกิมจิ
อืมอืมกรอบมากเลยอะ
กรอบไหม
ผมนึกว่ามันจะแบบนิ่มๆหน่อยแต่ว่าคือมันกรอบทั้งแผ่นเลย
ใช่กรอบใช่
แล้วเจอกับไข่ด้วย
กุ้ยช่ายทำเองอ่ะ เราจะทำให้บางหน่อยอ่ะ เพื่อที่ว่าเวลาทอดแล้วมันกรอบอ่ะ อันเนี้ยเรานึ่งเสร็จแล้วอ่ะ เราแช่เย็นก่อน แล้วเราก็มีวิธีการทอดให้มันแบบขึ้นจากกระทะเร็วที่สุด มันก็ไม่ค่อยอมเนาะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยไม่ล้อเล่นอร่อยจริง
เออ
โอเคเป็นข้าวหมูกระเทียม
อ่ะ ข้าวหมูกระเทียม
เข้าใจแล้วเป็นเมนูกันตาย
ใช่ เมนูกันตาย คือเด็กก็ได้ทานได้ เราเนื้อสัตว์พอด้วย เวลาเราไปสั่งหมูกระเทียมที่อื่นอ่ะ เราอาจจะได้หมูกระเทียมน้อยนิดนึง น้ำมันจะเยอะ เราแต่ว่าหมูกระเทียมของเราอ่ะ แทบไม่ใช้น้ำมันเลยดีกว่า น้อยมาก แล้วก็ใช้น้ำมันจากตัวหมูเองเลยค่ะ
แล้วข้าวมันมีความแบบเหนียวด้วยฮะ
ใช่ค่ะ เพราะมีข้าวกล้องผสมไง
แล้วหมูก็คือรู้เลยว่าโปรตีนแน่นมาก
เนาะ ใช่
มันไม่เป็นหมูที่แบบนุ่มๆกินแล้วกัดแบบนุ่มๆนะเป็นหนูหมูที่
ถูก เพราะแฟตมันน้อยอ่ะ
ใช่มันเป็นแบบโปรตีนล้วนเราก็ต้องกินกับผัก
ใช่ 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 ผักเนี้ยเป็นผักที่ทางร้านหามา เพื่อให้คนเข้าใจว่าไม่ใช่ผักตกแต่งจาน ก็พยายามหาผักที่แบบดูแปลก ซึ่งทานกับอาหารไทยได้ดีเนาะเป็นไทย
ใช่ คือรู้สึกว่ากินแล้วมันไม่มันปาก
อืม
น้ำมันในปากมันน้อยก็เลยรู้สึกว่าเออมันกินแล้วสนุกกินได้เรื่อยๆกินได้เยอะคือบางทีเรากินมันเยอะๆมั่นก็จะมีความเลี่ยนมากน้ำมันมันไปไปติดอยู่ตามพุงละก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช เนาะ บางที ใช่
อ่าอันนี้คือเมนูต่อไปที่ไม่เคยลองมาก่อนเลย
ไม่เลี่ยน ใช่ค่ะ ข้าวผัด
ข้าวผัด
ผัดไทยกุ้ง
ผัดไทยกุ้งกุ้งนี่เป็นกุ้งแบบเกือบจะกุ้งไซส์แม่น้ำแล้วนะ
ใช่ก็ตัวใหญ่เพราะว่าโปรตีนไง เราต้องการให้ได้โปรตีนที่แบบจริงจัง
คือรู้เลยว่าสดเพราะมันไม่ไม่ไม่ร่วน
ไปไปทั้งหมดละเออ
คือมันได้ความเป็นผัดไทยเพราะว่ามันมีน้ำมะขามเปียก
ใช่ใช่
คือไอ้ main หลักๆของผัดไทยเลยคือน้ำมะขามเปียก
ใช่อะ
ซึ่งไม่เคยมีข้าวผัดอันไหนเอามะขามเปียกไปใส่ในข้าวผัด
เพราะมันจะแฉะไงคนส่วนใหญ่ก็มันก็ถ้าเอาไปผัดเขาก็กลัวจะแฉะน้อยลง
มันก็เลยแบบรู้ถึงว่าแบบเป็นข้าวผัดที่หอมหอมหอมกลิ่นแบบสมุนไพรหอมกลิ่นแบบกุ้งแห้งอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
อย่างอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนเป็นแบบสเต็กชิ้นหนึ่งเลย
เป็น ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
ก็คือเป็นเนื้อล้วนนะอันนี้น่าจะมีสัก
ใช่
เกือบร้อยกรัมนะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเลยใช่
เหมือนกินข้าวกับสเต็กหมู
ใช่
เพราะว่าเนื้อมันแน่นจริงๆมันไม่ใช่เป็นหมูสับแบบร้านปกติที่เรากินนะครับ
แน่นใช่อ่ะใช่ อืม
เหมือนกินแบบเนื้อสเต็กแต่อันนี้อร่อยนะเพราะน้ำดองมันไม่ได้หวานมากอะมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันกินได้เรื่อยๆกว่า
ค่ะ อืม
ไอ้พวกการแบบคิดดีไซน์เมนูพวกเนี้ยครับใครเป็นคนคิดพี่ตาแบบคิดเองหมดเลยป่ะฮะ
ค่ะ ใช่พี่คิดจะคิดเองหมดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเมนูเราอยากได้เมนูที่คนส่วนใหญ่รับประทานในชีวิตประจำวันไม่ได้อยากได้เมนูที่แบบโหแบบแปลกมากแต่เรามาทำแบบโดยวิธีของแม่คำนวณมันลดละเลือกมันก็จะทำให้เมนูที่คนคุ้นเคยนั่นแหละแต่ว่าสุขภาพดีกว่านิดนึงอะจะบอกว่า
อืม
คุมปรุง
ครับ
ได้โปรตีนที่เต็มที่อย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกเมนูพื้นบ้านทั่วไปค่ะ
แล้ว ไปเป็นจานสุดท้าย
จานเนื้ออันนี้เนื้อ
คือข้าวผัด ยี่หร่านี่คือถือว่าเป็นสมุนไพรป่ะครับ
ใช่มันขับลมนะ ยี่หร่าขับลม
อืม
เรามีลูกค้าหลายคนเป็นคนใต้จะชอบสั่งเมนูนี้มากเลยบอกว่าเหมือนเมนูใต้เหมือนอาหารใต้
มันมีกลิ่นตีขึ้นมาแบบ เบาๆ
ใช่ใช่
แบบกินไปแป๊บนึงก็มีแบบมีกลิ่นตีมา
ใช่
สำหรับแบบผมพวกที่แบบกินเผ็ดน้อยๆก็รู้สึกว่าไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นกินได้
ค่ะ
กินผัก จริงๆกินผักมันมันดีนะเพราะว่ากินเข้าไปอ่ะอย่างเรากินอาหารไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยผักมันก็ยังเป็นตัวที่ไฟเบอร์มาทำให้แบบพวกเศษอาหารนั้นออกมา
นะ อืมอืม ไฟเบอร์ไปกัน ใช่ถูก ใช่ใช่
ผมชอบคอนเซ็ปต์ที่ว่า มันคือ balance diet อ่ะมันไม่จำเป็นว่าเราจะกิน
อืม
clean เราเราจะต้องกินแค่แบบอกไก่อกไก่อกไก่ข้าวเปล่าอกไก่ข้าวเปล่าอกไก่ข้าวเปล่าสลัดแบบนี้มันไม่ใช่คือเราสามารถเลือกกินได้
ใช่ สลัดสลัดสลัด ใช่ ใช่นะถูกต้องที่สุดเราเลือกกินได้
เราสามารถมีความสุขกับการกินได้กิน clean บ้างกินไม่
ใช่
clean บ้างแต่ขอให้มันทำไปในระยะยาวได้ไม่ใช่การกิน clean สองสามเดือนอะหุ่นฟีบแล้วแล้วอยู่ดีมาตะบะแตก
ใช่
สุดท้ายมันก็เหมือนเดิมมันต้องเปลี่ยนที่ไลฟ์สไตล์ไม่ใช่ร่างกาย
ถูกการจะมีชีวิตที่ดีอ่ะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็อยู่ที่อาหารเหมือนกันอันนี้คือสิ่งสำคัญถึงบอกว่าจริงๆอย่ามองที่แคลอรี่อย่างเดียวมองที่สารอาหารด้วยคือมันมีความจำเป็นอาหารก็ you are what you eat กลับไปคำเดิม you are what you eat
วันนี้นะครับผมก็ ฝากร้านครัวแม่คำนวณนะ ถ้าเกิดใครอยากกินอาหารที่ clean บ้างไม่ clean บ้าง แต่อยากให้แบบ
ค่ะ
enjoy กับการกินตลอดทั้งวันเนี่ยก็มาเจอที่บ้านครัวแม่คำนวณเพราะว่ามันยังมีเมนูอีกมากมาย อีกหลายเมนูมากมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ ถูกค่ะใช่ค่ะเรามีเมนูข้าวประมาณสิบหกเมนู
หกเมนู
เมนูเส้นประมาณสิบเมนูซึ่งเป็นเมนูที่มื้อกลางวันอะอาหารจานเดียวอะไรเงี้ยพนักงานออฟฟิศที่แบบเออฉันอยากจะดูแลตัวเองโดยที่ไม่ต้องตื่นเช้ามาทำข้าวกล่องเองเนี่ยก็ ของเราคิดมาให้แล้วขอแค่คุณทานทุกอย่างที่อยู่ในจานที่เราให้มาสำหรับหนึ่งมื้อก็จะครบคุณค่าโภชนาการในหนึ่งมื้อค่ะ
อืม โอเคร้านอยู่ที่
โครงการ Slowcombo นะคะสามย่านค่ะสามารถจอดรถที่สามย่านมิตรทาวน์ได้หรือว่าจอดรถหน้าโครงการได้เลยค่ะ
ได้วันนี้ Sauce เรื่องราวกินได้ขอบคุณทุกคนเลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คุยชายต่อ
<laughs>